สวัสดีครับพบกับเซลตั้มครับวันนี้เซลตั้มอยู่กับนิสสัน Navara รุ่น King Cab เอส แอล นะครับคันนี้มีโปรพิเศษนะครับพร้อมราคาใหม่ก่อนอื่นเดี๋ยวตั้มพาไปชมรถกันนะครับแล้วก็ท้ายคลิปจะมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับ สำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับนิสสัน Navara King Cab เอส แอล จากราคาเต็ม หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับลดราคาเหลือเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจในเรื่องของการผ่อนนะครับตอนนี้เรามีโปรฟรีดาวน์ดาวน์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ให้เลยนะครับ มีของแถมให้ครบนะครับประกันภัยที่หนึ่งนะครับติดฟิล์มกระบะอะไรเนี่ยมีของให้ครบนะครับถ้าสนใจยังไงอย่าลืมติดต่อเซลตั้มมานะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ